นี่วันนี้ช่อง Nakhun Story นะครับน้องๆวันนี้เราจะมาดูวิธีการทำข้าวเกรียบว่าวกันนะ แล้วคุณเคยไปซื้อที่ตลาดโบราณใช่ไหมหลายที่เลยแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาทำยังไงเพราะเขาก็ใส่ถุงมาแล้วนะคุณครับ
แล้วคุณครับ
คุณครับ
อ่ะถือกิน
เป็นไงครับนะคุณโอ้โอ้เยี่ยมเลยใช่ไหมเยี่ยมไหมครับ
มาเล่นกันเถอะ
ข้าวเกรียบว่าวนี่ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ทำมาจากข้าวเหนียวค่ะ
โอ้ทำมาจากข้าวเหนียวนะแล้วก็มาทำเป็นแผ่นๆใช่ไหม
วิธีการแผ่นไว้ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมาปิ้งกับไฟนะ
มาปิ้ง เวลาปิ้งต้องไล่จากขอบขอบก่อนนะคะ พอขอบขอบครบแล้วเราก็มาปิ้งตรงกลางเราต้องกลับ แรงกลับเร็วๆบ่อยๆแบบนี้ เขาเรียกว่าข้าวเกรียบเนี่ยมันจะฉีกตัวออกไปก็คือพอง ไม่อย่างนั้นมันก็จะแข็งไม่อร่อยค่ะ
นี่น้องๆดูนะ เห็นไหมตอนแรกมันก็เป็นแผ่นแบบว่าบางๆนะแล้วมันก็พองออกมานะนี่เป็นข้าวเกรียบว่าวแล้วเห็นไหม นี่จากเดิมเป็นแผ่นแบบนี้กลายมาเป็นแผ่นแบบนี้
อ้าว
เห็นไหมได้ยังได้ยัง
มาไปเดี๋ยวให้แม่นัดมาลอง
วาง
มาลอง มาลองซิ
กดเลยกดให้มันแบนๆ
มา
มาลองเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่จะลอง
ทานกำลังพอดีค่ะ มาเลย
มาถึงตาแม่แล้วนะเดี๋ยวแม่จะลองบ้างนะคะ
อะไร ไล่ไปริมค่ะ
กลับเร็ว
แล้วไล่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนกับข้าวเกรียบมันก็จะหมุนไปด้วย
อืม
ใช่ไหมไม่เป็นไรนี่แผ่นแรกค่ะ
โอ้
ป๊าป๊าดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะ ดู
รอดสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สเต็ป
ย่าแหละไล่ริมอีกมาทางนู้นได้แล้วเราก็ขยับ ไปเรื่อยๆ
ป๊าป๊าดูทรงแล้วสเต็ปแม่น่าจะไม่รอดนะ
โอ้ยลูก
ไปเดี๋ยวพี่
ขอบคุณครับทุบไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไม่ได้ทานข้าวเกรียบกรอบๆนะได้อย่างเงี้ยแหละนะเราก็ไล่ไปจากทางเอาทางที่เป็นมุเชียงบ้าง นั่นแหละนะมันก็เริ่มแหละ ในแผ่นแรกก็เก่งแล้ว
คนทำนี่ต้องแบบมีความอดทนมากนะคะน้องๆเพราะว่ามันร้อนมากเลยอะ ดูเหมือนสบายแต่ หน้าไหม้อะ
ผ่านไปหลายนาทีนะครับน้องๆ
เดี๋ยวลองฝึกใหม่แผ่นที่สองค่ะ
เหี่ยวเป็นกระดาษทิชชู่เลยตอนนี้
อันนี้เป็นแผ่นแรกค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวลองให้ป๊ามาทำบ้าง
ทำอะไรครับเนี่ย
ลองให้ป๊า มาทำด้วย
<laughs> เป็นยังไง อันนี้มันคืออะไร
มันยาก
มันไม่ใช่ข้าวเกรียบเบ้าแล้วล่ะ
เอ้ยแต่ว่ามันอาจจะกินได้ก็ได้
กินได้ ให้ปู่แสดงฝีมือนะ
แม่นัททำพังไปหนึ่งอันนะครับตอนนี้ปู่จะทำให้ดูมั่งนะว่ามันทำยังไง โอ้ดูสเต็ปแล้วดูพอไปได้นะเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปเปิดไฟไหม
จะรอดไหมนะ ปู่เคยทำไหมเนี่ยเอาจริง
โธ่ ปู่ไม่เคยทำขายแต่ย่าเนี่ยเคยทำขายตอนย่าเป็นเด็กๆย่าปิ้งข้าวเกรียบว่าวขายเลยค่ะ แต่ใช้ได้นะเนี่ย เขาเรียกว่าข้าวเกรียบมันถีบออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิว่าแผ่นของปู่จะกินได้ไหมนะ เนี่ยเป็นไงมี step โยกด้วยครับเป็นไงโอ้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  โอ้ยมี step ด้วย
ยังไม่เหลือง
ไม่ถีบค่ะ
โอ้มันถี่จนเต็มแล้ว
เดี๋ยวนะคุณเอาถาดนี้ใส่ถาดไปให้น้องบ้านนู้นนะ
เอาแม่เอาเศษในนั้นทิ้งไปก่อน โยนไว้ในถาดนี้ก็ได้ เป็นไงครับโอ้ช่างต่างกับที่แม่นัททำเมื่อกี้เยอะมาก นี่
อันนี้ฝีมือแม่ แต่มันอร่อยนะป๊า มันกรอบมากเลยครับ
โอ้ยอันนี้กรอบมากนะมันแก๊บๆเลยใช่ไหม
ตาป๊าป๊าบ้างไหนโชว์ฝีมือหน่อยสิ
เป็นไง โอ้
แล้วคุณอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใช้ได้ ใช้ได้ไหม
ตัว เดี๋ยว อันนี้คือท่าอะไรอะป๊า ครับแป๊บนึง
ไม่ได้ลูก
มันพับไปแล้ว
ก็ไปได้
จะช่วยไง
ต่ำลงไปหน่อยสิกลัวร้อน
มันไม่มี ความร้อนเหลือแล้ว
นะโทษปี่โทษกลองอีกแล้ว
ถ่านมันจะหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยถ่านจะมอดอยู่แล้ว
ต่ำลงไปนิดหนึ่งใช่
อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ยร้อนมือเนี่ย
เดี๋ยวดูนะว่าของป๊าป๊ากับแม่จะต่างกันไหม
นี่ไงเอาอันนี้เอาอันนี้
เอาออกไปได้แล้วเอาออกไปเธอหยิบอันดีออกไป
เป็นไงเป็นยังไง
อ่ะจะได้
เป็นยังไง
ตัวเองอาจจะมีเชื้ออยู่
เป็นยังไง
เชื้อของย่าอยู่ในตัว
เป็นยังไง นี่มันวนอย่างนี้ เป็นยังไง
ใช้เทคนิคของปู่ปนมาด้วย
โอ้โหเห็นไหม
ตัวเองดูมาหลายแผ่นแล้วไงเมื่อกี้เขาดูแค่แป๊บเดียวเขาก็ทำเลย
โอ้ย
<laughs>
เอากลับข้าง
เอาไปให้ป้าป๋าอ่ะ
อุ้ยร้อนนะเนี่ย
ถือดีๆถือเบาๆ
ตรงกลางไหม้แล้ว
สวย
ใช้ได้
เอากลับ
ทำไมดำเอาเลยเขาแล้ว ทำไมดำจังอ่ะ
พอแล้ว
นี่โอ้ขอโทษที
กดลงไม่ทันละพอแล้วกดไม่ทันกดมาแล้วต้องรีบกดเลย
อ้าว หนึ่งวิก็สายไป ย่าอันนี้ของพี่กิฟผ่านไหมคะ
ให้มันกระจายไป
ของป๊าป๊าผ่านไหม
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
ทำเองกินเองนักเลงพอยังไม่กรอบเลย
อย่าพึ่งยังมันยังร้อนอยู่ ต้องรอให้มันเย็นก่อนมันถึงจะกรอบค่ะ
บางมาก
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Nakhun Story ด้วยนะ กดตรงนี้เลย
มันจะเป็นแบบหนาไง แต่นี่เขาก็ทำอร่อยนะ